ท่องเที่ยวคุ้มค่าตื่นของเราเที่ยวสองสี
อืมต้องไปรางวัลออสการ์ออสการ์ให้รางวัลอาหารปะไม่เกี่ยวเนาะ
สารภาพกันไปตามตรงเลยว่าเราตกเรือที่มันเป็นเรือโดยสาร เราก็ใช้บริการสปีดโบ๊ทเรามาถึงที่หมายอย่าง อุ้ยอุ้ยขอโทษที สวยมากนะคะ แล้วก็จะมีจุดที่เป็นแบบทะเลแหวกคอน้ำมดด้วย
ที่นี่เนี่ยเป็นโรงแรมที่แบบเหมือนบ้านมีความกำลังดีอบอุ่นอบอุ่น
ตานา เรามี voucher ที่นี่นะคะสองรางวัลจะศรีราชาหรือว่าสีชังเด็ดทั้งคู่
คุ้มค่าตื่นมากมาก
ความรู้สึกของน็อตโตะที่ขึ้นมาบนนี้นะคะ มันเหมือนกับเราอยู่บนสรวงสวรรค์เลยค่ะ เพราะว่าเรามองเห็นเมืองศรีราชาแบบทั้งเมืองเลยจนไปถึงแบบเกาะลอย ตรงนี้น็อตโตะจริงๆขึ้นไปแล้วก็ไหว้พญานาคราชใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีบทสวด ทีนี้เราก็จะมีแบบขึ้นมา แล้วตรงนี้ก็คือมณีนาคราช เราก็จะทำการโกงขึ้นลูก แล้วก็เหมือนกับอธิษฐานทั้งจิตอธิษฐาน ขอพรขององค์นาคราช น็อตโตะขอส่งความสุขตรงนี้ สิ่งที่ดีๆให้กับแฟนๆรายการด้วยก็แล้วกันค่ะ
จะบอกว่าตอนแรกอะเราต้องขึ้นเรือที่เกาะลอย คือจากตรงเนี้ยห่างกันประมาณห้านาที คือใกล้มากๆ เราก็เลยหาสถานที่ที่เรียกได้ว่าก่อนที่เราจะข้ามฟากไปสีชังเนาะ เป็นที่ที่แบบฝากท้อง ถ่ายรูป ชิล ก่อนที่จะขึ้นเรือ ที่นี่คาเฟ่แคนทารี ดีเลยอะเย็นตาโฟผัดแห้งอะไรนะพี่กี้ ซีฟู้ดเหรอ อร่อยนะ อืม ดีเลยอะ อืมสปาเกตตี้ black and white feeling เหมือนแบบเป็นซีฟู้ดแล้วก็ขอดูสิว่ารสจะจัดจ้านเผ็ดหรือเปล่า อืม ต้องไปรางวัลออสการ์ คู่กับพาราไซแล้วล่ะอร่อยมาก ออสการ์ให้รางวัลอาหารปะไม่เกี่ยวเนาะนั่นพวกมิชลินนะพวกนั้นใช่ปะแล้วก็อันนี้เนี่ยพอดีคือ ice strawberry passion fruit กินไปแล้วนี่ยังมีรอยลิปสติกติดอยู่เลยทำไมต้องยืนยันขนาดนั้นหรอสุดยอดกันไปเลยที่นี่ เมนูเบเกอรี่ข้างล่างน่ากินมากเนาะดูดีเยอะมากเลยอะเรามีของหวานด้วยใช่ไหมอันนี้คือ ใหญ่โตมากเฮ้ยเครปเขาเป็นอย่างนี้คือกรอบนะนี่เราก็เอามะม่วงขึ้นมาใส่นี่เป็นมะม่วงในพื้นที่ของศรีราชาด้วยนะจ๊ะ มะม่วงหวานแบบนี้เลยอะสดหอมมีสลัดที่ต้องรับผิดชอบแล้วเดี๋ยวเราไปข้ามฟากกันเข้าไปสู่สีที่สองของเราทุกคนต้องรีบกินข้าวนะเพราะว่าเราขึ้นเรือตอนบ่ายสองไปเลยกินข้าวพี่ขอกินนี้ก่อน ขอจัดอันดับ อาหารยอดโปรดของน็อตโตะที่คาเฟ่แคนเทอรี่นะคะ สปาเกตตี้ที่เป็น two-tone เนี่ยคือ black and white เนี่ยของน็อตโตะเนี่ยคือ number one in my heart เลยแหละเพราะว่าแบบอร่อยมาก คือรสชาติมันจัดจ้าน ต่อมาเนี่ย จริงๆแล้วเย็นตาโฟเราก็ชอบเหมือนกันเราให้เท่ากัน สลัดนี่ก็เป็นของโปรดเราอยู่แล้วเราก็ให้ คือเท่ากันหมด เดี๋ยวมาดูกันว่า เดี๋ยวจากตรงนี้ข้ามฟากไป เอ่อ จะมีอะไรให้เราได้คุ้มค่าตื่นกันบ้างนะ โอเค ไม่ได้มาสีชังนานเท่าไหร่แล้ว เชื่อไหมว่ามาเกาะสีชังครั้งหลังสุดเลยสิบปีได้ ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันที่ท่าเรือนะคะ ที่จะข้ามไปเกาะสีชังอ่ะก็เกาะลอยนั่นแหละ สารภาพกันไปตามตรงเลยว่าเราตกเรือที่มันเป็นเรือโดยสาร พอเราตกเรือปั๊บเราเอาไงล่ะ เราก็ใช้บริการสปีดโบ๊ทโอเค หมวกอาจจะปลิวได้ตัวนี้ ถึงแล้วนะคะ สิบห้า นาทีกว่าๆผ่านไปขอบคุณมากเลยนะคะ นี่คือโฉมหน้าของเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรคะคือกับ กัปตันครับ กัปตันนี่ พาเรามาถึงที่หมายอย่างอุ้ยอุ้ยขอโทษที เราเนี่ยกำลังจะนั่งรถ ตอนแรกบอกว่าเราจะไปสองแถว แต่เผอิญว่าเราพักไว้ที่สัตแวร์เนาะ แล้วก็มีบริการรับนักท่องเที่ยว จริงๆ คิดว่าหลาย ๆ ที่น่าจะมีแบบนี้แหละเลยใช่ไหมรับนักท่องเที่ยวจากที่พักเลยค่ะ ก็รวมอยู่ในค่าห้องพักนั่นแหละเรียบร้อยแล้วไม่ได้จ่ายอะไรเพิ่มเติมอยากจะรื้อฟื้นความทรงจำที่มานานมากแล้วนะเพราะมันมีมีเหมือนแบบ fan meeting เอาแฟนคลับมาอะไรประมาณนี้เขาเป็นนักร้องอะ อัลบั้ม In Deep จำได้เลย จริง In Deep อัลบั้มสองจิตใต้สำนึกแปลภาษาอะไรอ่ะนาง จิตต้องลองทุกอันทุกเทปเลยไหมคือบางคนเขาก็ไม่ได้อยากฟังหรือเปล่า ถึงแล้วเหรอเฮ้ยถึงแล้วอย่างรวดเร็วมาก เรามาถึงแล้วนะคะเกาะสีชังเราพักที่นี่แหละคือ Somewhere เกาะสีชัง มาจากท่าเรือเนี่ยน่าจะประมาณแค่ ห้า นาทีไม่ถึง สิบ นาทีเท่านั้นเอง ที่นี่เนี่ยเป็นโรงแรมที่แบบเหมือนบ้านมีความกำลังดีอบอุ่นอบอุ่น ถ้าใครต้องการความเป็นแบบส่วนตัวมาพักผ่อนที่เนี่ยดีเลย เป็นแบบสวนอังกฤษน่ารัก นี่ อันเนี้ยเป็นที่หนึ่งอะที่เรารู้สึกเหมือนว่าเป็นสวนในบ้านเลย พาตัวเองมาอยู่ในกรงว่ะ น่ารักเนาะ ปกติคนมาโรงแรมเขาจะมีgarden view ใช่ป่ะ มันก็จะเป็น feel โรงแรม แต่ที่เนี้ยพอเดินเข้ามาเอาบ้านเรา ก็จะเป็นอะไรประมาณแบบนี้น่ารัก
บรรยากาศข้างนอกเราก็เห็นกันไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราตกพาเข้ามาดูห้องแล้วกัน ห้องนี้ไม่มีอะไรสับสนมากค่ะ คือห้องจะเป็น type เดียว ตานา ห้องก็จะเป็นธีมสีแบบขาวฟ้าเหมือนข้างนอกนะ โซฟาเหมือนเป็น living room ห้องนั่งเล่นเนาะ พาดูเลยไหนๆก็ไหนๆขนาดนี้แหละ นี่ นี่ก็คือสระว่ายน้ำแล้วก็ห้องอาหาร The Veranda ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันด้วยว่า ถ้าใครมาพักที่นี่เนี่ยเราจะฝากท้องไว้อะไรได้ขนาดไหนยังไงบ้าง เรามี voucher ที่นี่นะคะ สองวัน หนึ่งคืน สองรางวัล กฎกติกาก็ดูเราในโพสต์นี้ได้เลย เราได้เห็นที่พักกันไปแล้ว แล้วเรามาเที่ยวเกาะสีชังคุ้มค่าตื่นเนี่ย เรามีมุมไหน ให้เรานี่จะได้ไปเที่ยวกัน เรามาถึงแล้วนะคะ เดินขึ้นมาเนี่ย บนนี้เนี่ย นี่คือถ้ำเจ้าพ่อเขาใหญ่นะ ทุกคนที่มาขอพรก็จะขอในเรื่องแบบความสำเร็จต่างๆ คือในความพยายามเราต้องพยายามแล้วคือไม่ใช่แบบขอพรอย่างเดียวเนาะ แต่คือแบบด้วยความพยายามความตั้งใจที่จะสู้กับมันโน่นนี่นั่น แล้วก็มาขอพร แล้วก็คือขอแล้วก็สำเร็จ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าพ่อเฮ่งเจีย เจ้าพ่อเฮ่งเจียเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องขอในเรื่องของ ความสำเร็จเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะมีเป็นแม่ย่า ก็จะมีบอกเห็นไหมคะว่าเป็นแบบธูปสามดอก ปู่ฤาษี นี่ พ่อปู่ฤาษี ถ้าใครที่เป็นสายกราบไหว้ขอพรทำบุญน่ะขึ้นมาน่าจะครบถ้วนเลย ขึ้นมาทีนึงก็เหมือนแบบครบเลยอะ ระหว่างทางเราก็มาเจอจุดนี้ที่น็อตโตะเชื่อว่ามันมันดีเลยแหละ เดี๋ยวหลังจากนี้เรามาดูกันว่าในความ คุ้มค่าตื่นที่น็อตโตะพูดถึงนั้นมันขนาดไหน จุดเนี้ยต้องแวะถ่ายรูปกันเลยแหละ เราจะปิดเอาไว้ก่อน จะบอกว่าจุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่เราว้าวมากๆของเกาะสีชัง ตรงนี้คือท่ายายทิมค่ะ สวยมากนะคะ สวยมากๆเลยอะ่ะ แล้วก็จะมีจุดที่เป็นแบบทะเลแหวกตอนน้ำลดด้วย แล้วตอนที่เราเดินมาเนี่ยนะคะ ข้างหน้าเราก็จะมีแบบคุณป้าที่อยู่ในพื้นที่อะเหมือนกำลัง เก็บหอยอยู่แหละ สวัสดีค่ะ
ที่เขาแบบออกรายการอะไรอะจำได้ใช่ไหม
Make Awake คุ้มค่าตื่นใช่ไหมคะ นี่ค่ะแต่ยิ้มสวยๆให้กับหนูหน่อย ขอบคุณมากเลยค่ะ เขาเรียกหอยอะไรนะคะ กระปุก หอยกระปุกเหรอคะ แช่น้ำปลา
แช่น้ำปลา
อ๋อ เอาไปผัดด้วย
อยากให้เห็นความสวยงามของธรรมชาติพร้อมๆกันนะคะเราว่ามุมนี้เป็นมุมหนึ่งที่สวยมากๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันนิดนึงดีกว่าเนาะ เราจะได้ชิม หก เมนูจากห้องอาหาร The Veranda ค่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของที่พักเราคือ Somewhere เพราะตรงนี้นักท่องเที่ยวทั่วไปสามารถเข้ามาใช้บริการได้นะคะ ก็คือตั้งแต่หกโมงครึ่งเลยมื้อเช้าจัดกันไป เพราะเขามีพวกแบบคาเฟ่ด้วยชากาแฟเค้กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็วิวที่เห็นเป็นไงล่ะ วันนี้เป็นผัดไทยกุ้งสดอร่อย เราไม่ได้ปรุงเลย คือเขาจะมีพริกกับมะนาวอะไรที่มีมาของเขานู่นนี่นั่นตัวก็ใส่ไปแค่ตรงนั้นอ่ะ อันนี้เป็นข้าวทะเลโปะแตกขอชิมหนึ่งคำ อืม feeling เหมือนคล้ายๆกลางๆระหว่างผัดพริกกับต้มยำคือไม่ได้เปรี้ยวแบบต้มยำเหมือนมีความแบบเผ็ดๆอย่างนั้น
อันนี้เลยค่ะ Fettuccine ซอส
Fettuccine ซอสเผ็ดทรัฟเฟิลแกงเหลืองปลาแซลมอนค่ะ
ทำไมรู้ล่ะคะ
เมื่อกี้เขามาบอกแล้วรอบหนึ่ง
รู้ดีนะคะ
<laughs> ไหนชิมวันนี้สิ โอ้อร่อยเนาะแกงเหลืองมันสไตล์เราอยู่แล้ว เรามาทางสายจัดจ้าน ในความแซ่บนั้นในความดีคือไม่เผ็ดเกินไป อันนี้คือแบบเขากลางอ่ะคือทานได้ คือจะภาคไหนที่มาเที่ยวเนี่ยรับรองว่า happy เลย โอ้โห มีคนจองเลย pork chop จริงจังมากเลย เมื่อกี้บอกไปว่าอะไรนะลดการกินเนื้อสัตว์ใช่ปะเว้นวันนี้วันหนึ่ง คุ้มค่าตื่นมากมาก
ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีเกาะแมว ส่วนของเราเกาะสีชังเนี่ย คือเกาะหมู นึกว่าเราพูดเล่นเหรอ หนู พูด
เอามันถอย ไปไหนลูก ไป